อร่อยค่ะ ข้าวกับเย็นวันนะคะ มันก็ <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ วันนี้หลานน้อยไปโรงเรียนค่ะทุกคน ไปโรงเรียน เที่ยงแล้วก็ทานข้าวนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณจ้า นี่ค่ะทุกคน อร่อย อร่อยค่ะ ก็จะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณที่เพื่อนให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณจ้า อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันทานข้าวตรงเวลา เที่ยงแล้วก็ทานข้าวนะคะ ขอบคุณนะ เนาะ ขอบคุณทุก การรับชมทุกใช่ไหม หิวกับยายดวนใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ถ้าหิวก็ทานนะคะ อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันทานข้าวตรงเวลา คน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน กินเหมือนเดิม เนาะ มันก็ยังไงล่ะทุกคนเนาะ ทุกคน จะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในแบบใหม่ด้วยค่ะทุกคนเนาะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐานนะคะ วันนี้ทานข้าวกันทุกคน วันนี้ทานข้าวอะไรรู้ไหมคะ ทานข้าวสวยจืดค่ะทุกคน แต่ว่า ต้มจืด ก็ไม่เหมือน รสชาติก็จะไม่เหมือนชื่อนะคะทุกคนนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในแบบใหม่ด้วยค่ะทุกคนเนาะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันทานข้าวตรงเวลา แล้วอย่าถามนะคะว่ายายดวนทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะยายดวนซื้อค่ะ ซื้อทั้งนั้น ทำได้ค่ะทุกคน และทีนี้ ก็มีคนเขาขายในบ้านยายดวนเนี่ยเขาขายค่ะ ก็มันก็ถูกๆเนาะยายดวนก็เลยซื้อกินเลยมันง่ายดี ยายดวนต้องทำตามยังไงล่ะคะ ตาม ยังไงเราทานข้าวเจ้าเราต้องพูดภาษากลางนะ ยายดวนไม่ผ่านทำกับข้าวอ่ะ อาหารไทยยายดวนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ผัดก็พอ อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้ยายดวนทานข้าวตรงเวลา มีอาหารข้าวเหนียวก็มีค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน เนี่ยหลานสาวก็ไม่ขอบคุณนะ เนาะขอบคุณทุก การรับชมทุก แล้วอย่าถามนะคะว่ายายดวนทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะยายดวนซื้อค่ะ ซื้อทั้งนั้น แล้วอย่าถามนะคะว่ายายดวนทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะยายดวนซื้อค่ะ ซื้อทั้งนั้น ก็ยังไงล่ะก็เป็นหวัดนะคะทุกคน อร่อยทุกคนมาครับทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน กินเหมือนเดิม เนาะมันก็ยังไงล่ะทุกคนเนาะ เค็มหน่อยนะยายดวนถ้าจะจืดเลยยายดวนก็มันไม่อร่อย อร่อย เหนียว นี่ค่ะทุกคน อร่อย ทำได้ค่ะทุกคน และทีนี้ ก็มีคนเขาขายในบ้านยายดวนเนี่ยเขาขายค่ะ ก็มันก็ถูกๆเนาะยายดวนก็เลยซื้อกินเลยมันง่ายดีใช่ไหม หิวกับยายดวนใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ถ้าหิวก็ทานนะคะข้าวกับยายดวนนะคะ มันก็ <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะก็ยังไงล่ะก็เป็นหวัดนะคะทุกคน อร่อยทุกคนมาครับ วันนี้หลานน้อยไปโรงเรียนค่ะทุกคน ไปโรงเรียน ก็จะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ เค็มหน่อยนะยายดวนถ้าจะจืดเลยยายดวนก็มันไม่อร่อย อร่อย หนู แล้วอย่าถามนะคะว่ายายดวนทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะยายดวนซื้อค่ะ ซื้อทั้งนั้น อาหารไทยมันข้าวสวยร้อนๆก็เลย คลิปนี้ก็ขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะทุกคนนะ ขอบคุณทุก การรับชมทุกค่ะทุกคน ยายดวนก็เลย กินอาหาร นี่ค่ะทุกคน อร่อย แล้วอย่าถามนะคะว่ายายดวนทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะยายดวนซื้อค่ะ ซื้อทั้งนั้น อร่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อร่อย ก็ผลนะ ขอบคุณทุก การรับชมทุก อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันทานข้าวตรงเวลา นี่ค่ะทุกคน อร่อย อย่าโดนต้องทำตามยังไงล่ะคะตาม ยังไงเราทานข้าวเจ้าเราต้องพูดภาษากลางนะ ค่ะข้าวสวยร้อนๆทานกับต้มจืดมะระนะคะทุกคนเนาะวันนี้เราทานข้าวเจ้าใช่ไหมคะทุกคนเนาะเราก็จะพูดประมาณพูดภาษากลางเนาะ <laughs> ก็จะไม่เหมือนชื่อเท่าไหร่เพราะว่า เราก็ต้องใส่รสดีเนาะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณว่าจะอะไรนะนัวๆเนาะข้าวกับเย็นวันนะครับ มันก็ <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะ ก็จะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ ไปแบบ ธรรมดายายดวนกับทานข้าวเหนียวค่ะทุกคน แต่วันนี้ยายดวนซื้อต้มจืดไว้ ข้าวเหนียวก็ทำได้ค่ะทุกคน และทีนี้ ก็มีคนเขาขายในบ้านยายดวนเนี่ยเขาขายค่ะ ก็มันก็ถูกๆเนาะยายดวนก็เลยซื้อกินเลย มันง่ายดี ยายดวนไม่ผ่านทำกับข้าวอ่ะ อาหารไทยยายดวนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่